ก็มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะในช่อง เหรียญของรักของหวงนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญสิบ ที่สวยงามแล้วก็ไม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะสามเหรียญสามปอโซ่มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ใครที่มีแล้วก็เก็บรักษาเอาไว้ให้ดีนะคะอย่าเปลื้อใจไปนะคะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ ยังไม่อยู่เลยนะคะ ปอโซ่เรกก็คือปอโซ่สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเพราะตอนนั้นเดือนตุลาคม พอล่วงรอเก้าก็สิ้นพระชนม์พอดีนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าพอสองพันห้าร้อยหกสิบก็ ยังเป็นพอล่วงรอเก้าอยู่เลยนะคะก็ยังใช้เหรียญพอล่วงรอเก้าอยู่เลยนะคะ แต่พอพอโซ่สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็เปลี่ยนเป็น รัชกาลที่สิบนะคะรัชกาลที่สิบนี่ ดูที่เลขตรงนี้นะคะเป็นเลขไทย หนึ่งกับศูนย์นะคะเป็นสัญลักษณ์ที่สวยงามนะคะซึ่ง เขาคิดขึ้นได้สวยนะคะนี่เป็น ตราสัญลักษณ์ของรัชกาล ที่สิบนะคะเรามาพลิกดูด้านหน้านะคะด้านหน้าก็เป็นพอล่วงรอเก้าตอนนั้นนะคะ อ่าเรามาดูนะคะ พอล่วงรอเก้าเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ สิ้นพระชนม์ในปีนั้นนะคะแล้วสองพันห้าร้อยหกสิบก็พลิกให้ดูอีกที่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบก็พลิกนะคะ ก็จะเห็นว่าพอล่วง รอเก้าเหมือนกันนะคะในเหรียญสิบบาทแล้วก็เหรียญสิบบาทนะคะ สำหรับ หลังสุดสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ดนี่ นะคะก็เปลี่ยนเป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบนะคะ ประเทศไทยสิบบาทไทย สิบบาทอาราบิกนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะก็จะให้ดูด้านหน้านะคะ สามเหรียญนี้ไม่นะคะปกติจงเหรียญ ของรักของหวงก็ไม่ค่อยได้เก็บเหรียญไม่เพราะว่าได้รับอื่นโทษมาจากตลาดนัดมั่งอะไรมั่งก็โกโก้ก็เก็บไว้นะคะคือพยายามเก็บ บางพอโซ่ก็ไม่มีนะคะคือช่วงนี้เก็บไปห้าไปลงคลิปไปนะคะไม่ได้มีการสะสมไว้มากมายนะคะ มีเหรียญในที่ว่าแปลกๆนะคะก็นำมาลงคลิปทันทีนะคะถ้ามีโอกาส เช่นว่าสามเหรียญนี้นะคะก็ไม่เลวสำหรับช่วงนี้นะคะเพราะว่า ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าก็ปอล่วงรอเก้าสองพันห้าร้อยหกสิบก็ปอล่วงรอเก้าสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็เปลี่ยนเป็นรัชกาลที่สิบนะคะ ใครมีแล้วก็ยกมือนะคะยกมือขึ้นแต่คงจะมีกันไล่ๆตาเลยนะคะแล้วแต่ตาจะเก็บหรือไม่เก็บ ถ้าว่าปอบเรียนไม่ไม่แบบนี้ก็เก็บนะคะ ก็ด้านล่างก็หนึ่งไม่นะคะดูแล้วไม่นะคะ ดูความไม่นะคะก็ผ่านการใช้มาแล้วนะคะไม่ได้ไม่แบบเอี่ยม นี่ก็ผ่านการใช้นะคะถ้าไม่ผ่านการใช้ก็ไม่ไม่มาถึงจองเรียนของเราของว่วงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ หวังว่าทุกท่านคงจะเก็บสามโพโซนี้กันนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงเรา ทราบดีนะคะโพโซนี้มันสำคัญอย่างไรก็สำคัญที่พระเจ้าอยู่หัวของเราอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยได้สิ้นพระชนม์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบก็ยังมีที่ระลึกของตานอยู่พอสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็เป็นรัชกาลที่สิบนะคะ เป็นรัชกาลณปัจจุบันนะคะสำหรับวันนี้ช่องเรียนของเราของว่วงก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนจนฟ้าจะพบกันใหม่ในเรียนต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ